ครับสบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่ป้ากับสาวพรก็ไปหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องบ่แม่นว่าไปหาซื้อเด้อพี่น้องไปหาไปหาเองพี่น้องไปหาอยู่ในนานี่แหละพี่น้องนะยามแลงก็ยังได้หน่อไม้อันหน่อใหญ่พี่น้อง
หน่อไม้ได้ยอดใหญ่เนาะ หน่อไม้ยอดใหญ่
เอ้ยอีป้ากับสาวพื้นสาวพรก็จะเป็นพื้นคักพี่น้องพากันได้ ได้หน่อใหญ่ได้ปอกแล้วสาวพรได้ปอกโลด
ปอกหน่อใหญ่เนาะ
เออปอกโลดเออป้าสิปอกดอกแหน
โอ้หน่อใหญ่ได้
เพราะว่ายามนี้ก็ป้ากับพื้นกับสาวพรกับพี่น้อง พื้นแบบได้หน่อไม้หน่อใหญ่หน่ออ่ะบ่เคยได้หน่อใหญ่
มือ อืม มือ มือใหม่มือใหม่จังสิไปเอาอัน มือใหม่จังสิไปหาอีกเนาะ
เออ
หาตัวยอนเถื่อก็เฮาหาหน่อใหญ่นี้เด้อ
แม่นี่เด้พี่น้องมีแต่ในข้าวแกงเลยพี่น้องเพราะว่ายามแรงนี่ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย หาเพื่อสิได้นี่ก็เติมหนึ่งได้นี่
อืม
เพราะว่าพากันมางมป่านะฮะโอ้ยปีงตัวหาวอีสังเฮ้ย ปลา
งมปลาคอบ่
เออปลาขอตัวมันใหญ่นี่สำแขนนี่ผ่าใส่ปิงคันแม่นเพิ่นงมถึกนี่โคกะสิแลนป้าเพิ่นโลด
เออปลาคอปลาคอก็ต้องใหญ่ ผู้น้องไผ่กะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ
ป้า
ปลาคอใหญ่
เจ้าคือป้าว่ะเดี๋ยวก็ <laughs> ยานมันบ่บ่มั่นใจคิดว่าปีงนะฮันมันหลายเมตรอันนี้ปะเคขึ้นมาเฉยตัวมันใหญ่สุดเฮ้ย ยานยานเออ
ไปเนาะ
แมน
มันได้หน่อใหญ่พี่น้อง
คันแม่นถือกล่องไปนี่
โอ้ย
พอดหลอกก็ทำไม
สะพอนว่าว่าป้าเขาได้หน่อไม้อัน หน่อใหญ่นะค่อยก็สิพร อันอันนั้นก่อนหน่อไม้ก่อนว่ะบัดไปผัดได้ให้จะโอ้ยจะได้บ่ถือกองป้ากับเต้นเดาะเต้นดองจนหน่อไม้เฮ
เทวดาทานให้เนาะ
แม่นโอ้ยเจ้าสิไปหาได้หน่อไม้ยามนี่มันโขบ่เลยลุง บ่แล้วพันยังว่ามีอยู่
ถึบตีนสามบาทยังบ่ไป
เออค่ะมันมีได้ถ้ามันบ่มีก็เชิญเจ้าถืบแน่สิบก่อยังบ่พอแหนงนึงเธอ
โอ้คนมาน พากันไปกับมานน่ะ
กินแกงหน่อไม้เท่งอีแลนี่แนวของมักคันว่าหน่ออะไรสาวพรไก่ป้านี่มักขนาดพี่น้อง แกงหน่อไม้ของมัก เลิกได้นำกะ
ปิงบ่เข้าบ่
บ่บ่ใส่ส่ง
คักอลีเย็นอลี
น้ำก็ใสงามเนาะสาวพร
เขาว่าคันแม่นถือยาสระหัวไปนี่กูชะนะ
หืม ถ้าอยากหาหน่อไม้ก็คือไปซิแล้วนี่อยากก็พากันไปหาหน่อไม้ไปหาเองโลดเด้ บ่คือได้มื้อน่ะไปหาฮอดบ้านนาแกงพี่น้องกำลังแกงกำลังแกงมาเบิ่งน้ำกันบรรยากาศแกงหน่อไม้พี่น้อง
นี่
มากินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้กลางเว้นพี่น้องพุ่นน่ะ คันไปซื้อหมูนี่ก็เป็นแสนสองแสนพุ่นเด้นี่พี่น้องอันนี้ไปหาเองพี่น้องแม่ป้าไปกับสาวพร สาวพรเพิ่นก็จะแม่นขยันไปหากินพี่น้องแม่ป้าก็ มีแต่ไปกับสาวพรหั่นล่ะพี่น้องสาวพรเพิ่นก็มาชวนแม่ป้า ป้าไปหาหน่อไม้ไปว่าไปก็ได้อีหลีมาก็แกงขมุกขมุงพี่น้อง ขะแยงกะยามนี่มันก็บ่อยากอ่อนปานใดเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเดินสามเดิน
ผักขะแยงเฒ่าแล้วเนาะยามนี้
เท่าแล้วผักขะแยงก็คือสิเท่าคือคนเก่งนี่ล่ะ เฮ้อเฮ้อ
บัดคนเฒ่ามักบ่คนเฒ่า
เท่าก็มาก คือมะพร้าวเท่าเด้ พร้าวเท่าผัดมันบักขะแยงก็คือสิแม่นเท่าแล้วก็แห้งหอมบ่จักลุง
แม่นบ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น ยิ่งเท่าก็ยิ่งหอมอ๋อ ตกพี่น้องเห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้น้ำมีป้าเด้อพี่น้อง
อืมมันมาจะใส่แมงอ่ะ
มาเด้อพี่น้องกินเพื่ออะไรเด้อนี่เด้อ
พากันพากันต้นน้ำเว้ยไม่แห้งดิ
อืม
ไปมานะกัน คอยเตรียมไปคักๆเลย
กินเผ็ดหลายเผ็ดท้อง กระดูกแห้งกระดูกอ่ะ
อืม
อืม
อะไร
เผ็ด
ว่าบ่เฮ็ด
มันเห็นอะไร ปลูกเนาะมะเผ็ดนี่
เขารถส่งผูกน้ำแพ้
อืม เดี๋ยวว่าคืออีปู่ว่ากะตีหีปู่บ่วะ เอออันนี้แหละปู่ผู้ขี่รถกายไปไกลมาจะเห็นบ่ปู่ตุยๆนั่นนั่น
เลย
นั่นปู่ตุยๆนั่นแหละขี่รถกายไปทวัดคำตืออยู่เด้
อืม
อืมลาแหละไปเฮิรนหญ้าแหละประเพณีก็คือไปซี่แหละเอ้ยน้องไปกระแต่งพระเข้าฮับแม่นบ่
อืม
ลาผัด
อืม
เอาลาบละเว้า เอา
พอมาเห็นนี่นะ
เอาลาบแล้วก็เอาบักเพชรดิบนี่ให้ ปาดเพิ่นก็กัดแหล้วละว่ะ จะแบบ
ใช่ใช่เด็ดแล้ว
<laughs> มันเผ็ดได้ถือว่าเผ็ดบางอันบักเพชรยามนี่มันเป็นบักเพชรยามเหมาะน้ำเหมาะโอ
มาหมอก้ เออเชฟ
โอ้ยเราก็เลอขึ้นบนแห้งแล้วว่าหญ้าก็ว่าเอ้ามึงเป็นหยังวะผู้หญ้าเนาะ ผู้ผู้ปลูกบักเพชรนี่ก็ตีหีปลูกบ่มันคือเพชรกระเดียกระดอกว่ะ ผู้หญ้าก็เลยลัดเอาว่าโอ้เมียมึงอะไรปลูกว่ะบ่ปะจ้าความว่ะ แต่เพหู
งาแบบ บ้า งาจะแบบตอบอ่ะ
จะเห็นไหน เอ้าหญ้าจันผู้เฒ่าๆมาขายส้มพักหาจะบ่เห็นบ่
อืม อืม
เออหญ้านั่นแหละตอบแล้วนั่นกับเมียมึงปลูกเราเอากับเมียมึงมาขายให้กูแล้ว
อ่า
<laughs> เอาเนาะหญ้า เยอะเราอ่ะเลอขึ้นประเทศกูจะดีเราอ่ะต้องรอเขาเรียกว่าเพิ่นเป็นไปสั่ง ไผเนาะปลูกบักเพชรนี่ว่าตีหีปลูกบ่ว่ะเยี่ยวเราอ่ะเมียมึงอะไรปลูกกับบ่ถามเมียมึงเราอ่ะ
อ่า เออ เราบอกว่าบ่ เราหรือว่าเราบอกว่าเอาแล้วตีปู
<laughs> นั่นแหละเราก็ว่า
อืม
บ่ตอบได้แล้วว่ะ
บ่ งำนะมอกว่าสิเออบอกเพชรนะมอกน้อยหน่อยก็เพชรจะได้
อืม เผ็ดอะไรจิ้วๆเลยบางอันน้ำตาจะไหลมันเผ็ดมันแซ่บมันจิ้วๆแล้วป้าอิ่ม
อ่ะพี่น้อง วันนี้ก็ ลุงพันชาวนา channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง
แซ่บขนาด
คลิปนี้ก็แกงหน่อไม้ เผ็ดพี่น้อง
ของอาหาร